ครับสวัสดีครับโกเชนลอยถึงวันนะครับวันนี้โกเชนได้วัตถุดิบมานะครับ ก็คือเห็ดเหม็ดนะครับนี่เก็บจากบ้านเรานะครับจังหวัดตรังนะครับวันนี้โกเชนจะแกงเห็ดเหม็ดนะครับ เห็ดเหม็ดนี่เก็บมาคือต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเพราะมันจะมีเศษใบไม้เศษอะไรอยู่แล้วก็เราเอา อ่ามาตัดแต่งไอ้ที่มันไม่สวยๆออกนะครับแล้วก็มาต้ม ต้มนึ่งน้ำโกเชนจะต้มนึ่งน้ำต้มพอให้มันบานมาเนี่ยครับ ให้ดอกมันบาน นะครับแล้วก็ตักขึ้นมาก็ใส่ในน้ำปกตินะครับ ก็แช่พักไว้นะครับแล้วก็ โกเชนจะแกงใส่ใส่หมูนะครับ หมูชิ้นนะครับแล้วก็ เพิ่มความตื่นเต้นในการกินก็คือจะใส่กระดูกหมูกันกับกระดูกไก่ นะครับเพื่อตักชิ้นในมานะครับ อ่าแล้วก็เครื่องแกงนะครับโกเชนจะใช้เครื่องแกงถีนะครับแล้วก็ผสมกับเครื่องแกงคั่วนิดหน่อยครับ นะครับแล้วก็ ปรุงด้วยเกลือนะครับแล้วก็ เกลือกับผงชูรสแค่นี้ครับไม่ปรุงเลยครับแล้วก็มีหัวถีย่างถีนะครับ เดี๋ยวคอยชมกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็โกเชนจะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะครับ อ่าเพื่อจะคั่วเนื้อก่อนนะครับ ใส่กระเทียมบุกแล้วก็ซับลงไปนะครับ เนื้อครับ เลย ไฟอ่อนๆครับตอนนี้ไฟอ่อนเราไม่แรงไม่ไม่รีบนะครับ ค่อยปรับไฟเอาว่าอีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะกลัวเครื่องมันไหม้ด้วยนะครับ อ่า คั่วไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องครับ เครื่องตีครับเครื่องแกงตีใส่หมดเลยครับนี่ก็ แล้วก็ เครื่องคั่ว ให้กลับไปสักประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ละลายเครื่องครับ ก็เชื่อใช้วิธีนี้เพราะว่าเครื่องแกงจะได้ผ่านความร้อนนะครับแล้วก็ อ่ามันจะได้หอมขึ้นนะครับ ก็สักพอประมาณนะครับเดี๋ยวก็เชนจะใส่ห้างสีไปก่อนนะครับคือกันเครื่องไหม้นะครับ แล้วก็ได้จะได้ละลายเครื่องได้ดีด้วยนะครับ ตอนนี้โกเชนใส่ห้างสีไปแล้วนะครับเพื่อจะละลายเครื่องแล้วก็เติมเคยครับ ครับนี่ครับพอคั่วไปเรื่อยๆนะครับสีก็จะสวยแบบนี้ครับเครื่องจะลายดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอสักนิดนึงให้ให้พอหมูพอสุกพอสุกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โกเชนเดี๋ยวจะใส่ น้ำตีไปนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเนี่ยโกเชนคั่วใส่อ่างสีไปนะครับแค่แค่มันนี่แล้วก็เติมน้ำทีครับ เติมน้ำทีเลย จะเติมไม่ไม่หมดทั้งหมดนะครับไว้ปิดท้าย ทีหนึ่ง อ่า ครับก็ต้มนะเอ่อ เร่งไฟนิดนึงนะครับให้พอเดือดนะครับแล้วก็โกเชนจะใส่กันเม็ดเดียว เอ่อ โรยเกลือด้วยนะครับ ใส่เกลือลงไป นะครับ เพิ่มให้มันคับรสชาติขึ้นมานะครับเดี๋ยวค่อยชิมค่อยเพิ่มไหมครับ อ่ะตอนนี้ก็นำแกงหมูเลยนะครับโกเชนลดไฟนิดนึง อ่า พอสักเคี่ยวไปปนี้สักห้านาทีก่อนพอเราใส่ลูกหมูไปกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาคอยชมปลาเอกลงไปในในหม้อนี้ครับ ระหว่างนี้นะครับโกเชนก็ชิมรสชาติ นะครับ อืม ถึงเกลืองครับ ถึงเกลืองร้อยเลยนะครับแล้วก็เค็มได้แล้วครับเค็มไป อืมเฮ้ย ต่อไปมาเจอกับปลาเอกครับเฮ็ดเม็ดครับ เฮ็ดเม็ด ใส่เม็ดเลยครับ อ่าเราอ่า อ่าโกเชนหลังดีนะครับเสร็จดินเสร็จตะกอนก็ ไม่ไม่ไม่มีแต่ไม่มีเลยนะครับ อ่าแต่งไปนิดนึงนะครับแล้วก็กดให้จมๆนะครับจากนี้เดือดอีกทีก็ อ่าโกเชนใส่นี่เลยว่า แบบชีกนะครับปักกูดชีกไปก่อน แล้วก็ปิดท้ายแบบซอยเดี๋ยวจะโกเชนจะ อ่าใส่หัวตีนะครับปิดท้ายเราชิมรสชาติแล้วก็ไปกูดซอยนะครับอันใส่ไปก่อนเลย เราปรุงอีกทีนะครับ ฉีกยำๆเลยครับ ใส่ไปต่างการเลยเอาอืม อืม อ่ะเมื่อกี้โกเชนก็ชิมรสชาติแล้วนะครับ ก็ออกมากลมๆนะครับเอ็ดเม็ดมันจะกลมล้อมๆนะครับถ้าไม่กลมก็ไม่กินนะครับไม่ใช่เอ็ดเม็ดนะครับ ก็ชิมรสชาติเบื้องต้นแล้ว เอ่อ เค็มได้เค็มได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวใส่หัวตีเพิ่มไปน่าจะอ่อนเค็มไปโกเชนจะชิมอีกทีนึงแต่ว่าช่วงโมงนี้นะครับ ใส่หัวตีเลยครับ อืม ใส่หัวตีแล้วก็ ยำๆไปครับอันนี้ยังยังไม่ปรุงชูรสนะครับโกเชนใส่ชูรสนิดนึง อ่า ใส่ชูรสนิดนึง อืม แล้วก็ แต่งไฟนิดนึงแล้วก็จะชิมรสชาตินะครับ อืมน่ากินจังเลยหอมเลย อืม ได้ได้เดี๋ยวเพิ่มเกลืออีกนิดนึง เพิ่มเกลืออีกหน่อย อืม จ้ะ ห่อนี้นะ เม็ดเม็ดพี่น้อง เม็ด เนี่ยสีมันร่อย อืมพอดีแล้วได้แล้วได้แล้ว กูด โอเคเดี๋ยวค่อยมา ตอนชิมกันครับเดี๋ยวชิมให้ดูครับ อ่ะเดี๋ยวโกเชนจะตักเป็นพอประมาณนะครับจะชิมให้ดูนะครับพอหม้อนี้ โกเชนไม่ได้กินคนเดียวนะครับก็เดี๋ยวพาไป ให้ทางบ้านแม่ได้กินกันนะครับอันนี้ ชิมให้ดูเป็น เสิร์ฟตัวอย่างนะครับ นี่เม็ดชิ้นใหญ่ก่อนนะครับ <laughs> ก็ ก็เป็นลูกงูละกันเนาะอ่า หอมพี่น้องเออหอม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  อ่า อ่ะ เอามาชิมให้ดูนะครับ เห็ดเม็ดกับ ร้อน อืมสุดยอด ร้อนอยู่ร้อนอยู่ปากโป้งไหมเอ้า อืม ขมหรอมๆนะครับแล้วก็ได้ความมันจากเครื่องเทศนะครับอืม ลูกหมูเปื่อยไหม อืม เปื่อยเปื่อยเปื่อย อืมอร่อย อร่อยพี่น้องเอ้ย อร่อยถึงวัน เดี๋ยวไม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับขอบคุณครับ